สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาดามพามาช็อป มาเบิ่งกะทิบักพร้าวพี่น้อง อันนี้กะทิมะพร้าวชาวเกาะ กะทิบักพร้าวชาวเกาะกระป๋อง 13 โครนจ้ะพี่น้อง 100 กว่าบาท อันนี้ก็อีกแบบเป็นกล่องกระดาษ 14 15 โครนจ้ะพี่น้อง อันนี้ 15 โครน อันนี้กับกระป๋องก็ห่างกัน 1 โครน ห่างกัน 5 บาทจ้ะพี่น้อง อันนี้ 17 โครน อันนี้มันคือแพงกะเดียกะโดด อันนี้ 17 โครน 17 โครน แพงพี่น้อง อันนี้เป็นแกงกะทิ พะแนง 20 โครน 20 โครนก็ 100 จ้ะพี่น้อง 100 บาทบ้านเรานะคะ กระป๋อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งกับข้าวกับน้ำ แพงคักพี่น้อง มันแพงปานใดก็ มันจำเป็นมันก็ต้องซื้อนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิซื้อไปไว้จักสองกระป๋องนี่ อันนี้ ซื้อไปไว้สักสองกระป๋องนะคะ กะทิมะพร้าว ฝรั่งก็แปลกเด้ ฝรั่งบางคนก็มีมารยาท บางคนก็บ่มีมารยาทพี่น้อง บางคนก็มายืนเบิ่งแหม เฮ็ดคลิปยากๆ ตั๊ว เฮ็ดกับอันซุมฝรั่ง อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ 25 26 โครน 100 กว่าจ้ะพี่น้อง ขวดน้อยๆ ขวดน้อยๆ 125 บาทนะคะ 125 บาทค่ะ อันนี้ก็น้ำปลา ป๊าดพี่น้อง น้ำปลาอีพ่ออีแม่ข่อย 43 44 โครน เบิ่ง 44 ก็ 200 กว่าพี่น้อง น้ำปลา ขวดท่อหีหมด 200 กว่าบาท 225 พี่น้อง น้ำปลา 225 บาท ขวดน้อยๆ มีเส้นหมี่ เส้นมาม่า เส้นหมี่ เส้นหมี่ 250 กรัม 15 โครน อันนี้ก็เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ก็ 15 โครนนะคะพี่น้อง 15 โครน 75 บาทจ้ะ มาม่า มาม่าซองหนึ่งก็ 15 15 16 โครน ป๊าด พี่น้องเบิ่งอันนี้ เพิ่นเอิ้นอีหยัง อันที่ว่าใส่อะ มันสิเป็นแบบคล้ายๆ คนอร์น่ะ แต่มันเป็นรสชาติผัดไทยเนาะ เป็นรสชาติผัดไทย 22 โครน 50 จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเฉพาะพวกเครื่องแกงนะคะ พวกเครื่องแกงพวกหยัง ใส่ได้เทื่อเดียวจ้ะพี่น้อง ใส่ได้เทื่อเดียวก็ 15 โครน อันนี้ก็เป็นพวกแกงเผ็ดแกงแดงจ้ะพี่น้อง พริกแกงเผ็ดแกงแดง แกงกับเขียวหวานสินะ พวกแกงเผ็ดแกงแดง แกงเขียวหวานนะพี่น้อง อันนี้ 26 โครน 100 กว่าจ้ะพี่น้อง เกือบ 200 นะคะ อันนี้ กระปุกน้อยๆ คนไทยเฮาคันเฮ็ดก็ได้ใช้ได้เทื่อเดียวจ้ะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็สิได้ใช้อยู่ประมาณสองสามเทื่ออยู่จ้ะ มาดามมาอัปเดตของอยู่ของกินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นแป้งทอดกรอบเนาะค่ะเนาะ 30 โครนพี่น้อง 30 200 กว่า โอ้ย 100 กว่าจ้ะ ข้อยงึดแต่น้ำปลานี่ล่ะพี่น้อง ข้อยงึดแต่น้ำปลานี่ล่ะ 44 โครน โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย นี่ล่ะจ้ะ อัปเดตมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ มาดามสิมาซื้ออันนี้ล่ะ กะทิบักพร้าวพี่น้อง กะทิบักพร้าวกระป๋อง 13 โครน 13 14 โครนจ้ะพี่น้อง แพงเท่าใดก็ต้องซื้อต้องกินเนาะ เพราะของมันจำเป็น โอเคเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง มาซื้อกะทิบักพร้าว อยากกินอันถั่วดำ ข้าวเหนียวถั่วดำ โอเคเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ